ปุญญาตาอาตสัมมาปณิทิตเอตัมมังคลมุตตมังภาหุสาจันจะเสปัญจวินโยจะมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิร สังขยาชปุตตามิหเรโมราติเยพระมนาเวทปุสาภธรรมเมเตเตนะโมเตชะนะโมวิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปเรตังอัตวะโมโลวาสมกังปยิติอัติโลเกเสติปาทาภวันจนามาตาปิตาจเนขัน จาตเวทปฏิกมสหสะเจกเตไมหังมหาปัจจริโตสิกิวัจเจสิโสรสกริ
การงานชาลียัน ทิวารัง อายาจทา สันติทัสสันตา ปาราชา มุขชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัม ปิมังปัจฉัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตแสดงธรรม ปรารภถึงการทำการกุศลของโรงพยาบาลนครพนม โดยการจัดตั้งองค์กฐินสามัคคี ซึ่งเรื่องราวต่างๆเรา ที่ชาวพุทธเรานิยมกระทำปฏิบัติ เป็นการทาน ที่ถวายได้เฉพาะช่วงหนึ่งเดือนหลังออกพรรษา พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงจำกัด เพราะต้องพลัดพรากจากบ้านจากเรือนจากคนที่เคยอยู่ด้วย ขาดที่ปรึกษาหารือ บางทีบางครั้งเกิดปัญหาขึ้นไม่รู้จะถามใคร ได้แต่พุทธังสังฆัจฉามิ คิดถึงคุณของพระพุทธเจ้า
เราก็ขออนุโมทนาสาธุพร้อมกันครับสา ธุ
วะหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปานจันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพเพติโย
วิ